จากความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่หลายฝ่ายจับตาไปที่ศาลรัฐธรรมนูญนัดอ่านคำวินิจฉัยคดียุบพรรคก้าวไกลวันที่ 7 สิงหาคมนี้ซึ่งมีประเด็นหักล้างต่อการยื่นยุบพรรคของกกต.ที่ผิดขั้นตอนรวมถึงพยานปากสำคัญที่ทำให้แกนนำก้าวไกลยังมองว่าพรรคจะอยู่รอดต่อไป แต่หากฉากทัศน์วันที่ 7 สิงหาคมออกมาเป็นลบคือก้าวไกลถูกยุบพรรคก็จะมีแรงกระเพื่อมตามมาได้ตั้งแต่ 1. ชะตากรรม 11 กรรมการบริหารพรรคโดยจำนวนนี้มีคีย์แมนคนสำคัญอย่างพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลหรือชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลคนปัจจุบันที่ต้องถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองเป็นเวลา 10 ปี นอกจากนี้ยังมีชื่อปฏิพัฒน์สันติพาดารองประธานสภาคนที่ 1 สสพิษณุโลกสมชายฝั่งชนจิตสสบัญชีรายชื่อเบญจาแสงจันทร์สสบัญชีรายชื่ออภิชาติสิริสุนทรสสบัญชีรายชื่อและสุเทพอู่อ้นสสบัญชีรายชื่อซึ่งบรรดาสสปาร์ตี้ลิสต์เหล่านี้จะไม่มีการเลื่อนลำดับคนใหม่ขึ้นมาทดแทน นั่นหมายความว่า 7 เสียงฝ่ายค้านจะหายไปจากสารบบการเมืองทันทีส่วนสสพรรคส้มที่เหลือ 142 คนต้องรีบหาสังกัดใหม่ภายใน 60 วัน 2. ถึงแม้หลายฝ่ายจับตาว่าจะได้เห็นปรากฏการณ์งูเห่าสีส้มเกิดขึ้นในสภาอีกรอบหรือไม่แต่ยังมีประเด็นสำคัญตรงที่หากก้าวไกลถูกยุบพรรคจะทำให้หมออ๋องปฏิพัฒน์ในฐานะรองประธานสภาคนที่ 1ต้องสิ้นสุดหน้าที่ทันที แต่ฝั่งหมออ๋องก็ทวงสัญญาไปถึงพรรคเพื่อไทยเมื่อครั้งลงนาม MOU กับพรรคก้าวไกลต่อการเฉลี่ยตำแหน่งรองประธานสภาโดยมี1 ใน 3มาจากฝ่ายค้านด้วย ขณะที่วิสุทธิ์ชัยอรุณสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยในฐานะประธานวิปรัฐบาลก็ส่งสัญญาณทันทีว่าโควต้าของรองประธานสภาคนที่ 1ต้องดูตามความเหมาะสมของสัดส่วนต่างๆเพราะรัฐบาลมีทั้งพรรคภูมิใจไทยและพรรคพลังประชารัฐ และหากจับสัญญาณเชิงอำนาจสภาล่างเวลานี้ก็เริ่มเห็นการเคลื่อนไหวของสีต่างๆที่ขยับเป็นระยะกันแล้วเพราะเป็นโอกาสที่พรรคเพื่อไทยและภูมิใจไทยจะเปิดดีลต่อรองกันใหม่หรือไม่โดยเฉพาะพรรคภูมิใจไทยอาจมองว่าในเมื่อรองประธานคนที่ 2ชื่อพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานในฐานะตัวแทนจากพรรคเพื่อไทยดังนั้นตำแหน่งรองประธานสภาคนที่ 1ต้องเป็นโควต้าพรรคร่วมรัฐบาลลำดับ 2คือภูมิใจไทย สำหรับอำนาจหมออ๋องที่อยู่ในมือเวลานี้โดยเฉพาะการพิจารณากฎหมายทั้งหมด รวมถึงระเบียบวาระการประชุม ย่อมเป็นเป้าหมายของพรรคการเมืองที่หวังชิงความได้เปรียบในประมุขฝ่ายนิติบัญญัติ ดังนั้นต้องจับตาว่าหลังวันที่ 7 สิงหาคมนี้ อนาคตของพรรคก้าวไกลจะเป็นอย่างไร เพราะทุกความเคลื่อนไหวก็เป็นจิ๊กซอว์สำคัญที่มีผลต่อตำแหน่งรองประธานสภาคนที่ 1 อย่างแน่นอน